สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็จะมาทำคลิปการดูแลน้องแฮมสเตอร์ที่ผ่าตัดมานะคะ ตัวในคลิปนี้นะคะจะเป็นน้องเมษานะคะ เป็นพันธุ์แคมเบล น้องไปผ่าเนื้องอกตรงบริเวณใต้แขนข้างซ้ายมาทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ยนี้จะเป็นรอยที่คุณหมอโกนขนน้องออกเพื่อที่จะผ่า ก้อนเนื้อตรงใต้รักแร้น้องออกนะคะ ตอนนี้น้องเมษาอยู่ในกล่องพักฟื้นนะคะพลอยรับน้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว คุณหมอแจ้งว่าบริเวณที่ผ่าตัดอยู่ตรงใต้ราวนมนะคะ บริเวณสีข้างด้านซ้ายใต้แขนน้อง ซึ่งบริเวณนี้นะคะ จะ มีการ ขยับมากกว่าส่วนอื่นเนาะ เพราะน้องต้องใช้แขน คุณหมอก็เลยแจ้งว่าให้น้องอยู่ในพื้นที่คับแคบไปก่อนในช่วงระยะเวลา 2-3 วันแรก แต่ว่าพอจะให้น้องอยู่แค่คืนนี้คืนเดียวก็ จะย้ายเข้ากรง 60 เซนพรุ่งนี้ค่ะ นี่จะเป็นอาหารของน้องนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมอย่างแรกก็คืออาหารปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราต้องใส่จานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่คอล่าให้น้อง ป้องกันน้องแทะ แกะกัดแผลตัวเองนะคะ อย่างที่2ก็คือจะเป็นอาหารเหลวนะคะ ซึ่งพลอยจะให้2ตัวนี้แล้วก็อันนี้นมแพะพลอยจะให้ผสมกันนะคะ เฮ้ย เอาเฮ้ย เอา โอ้ย หันมานี่นี่อ้วน มิคะ เหนื่อยอะ เหนื่อยแล้ว โอ้ย สู้รัดฟัดเหวี่ยงกับคอล่า โอ้ย โอ้ย เอา อือหือ ก็วันที่3แล้วนะคะ เมื่อวานพลอยก็ย้ายน้องนะคะ ลงกรง60เรียบร้อย อันนี้จะเป็นการจัดกรงสำหรับน้องแฮมป่วยนะคะ ที่มีการผ่าตัดมานะคะ หรือป่วยเป็นการขาหักผ่าตัดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดกรงน้องนะคะ อันนี้น้องก็กำลังกินไก่อยู่ เอาไก่อบให้น้อง นี่นะคะ ในกรงน้องก็จะโล่งแบบนี้เลย จะไม่มีทรายไม่มีบ้านหลบนะคะ ที่เราเอาบ้านหลบเอาชั้นลอยออกเพราะว่าหนึ่งเลยเรากันน้องอ่ะ เอาหัวหรือเอาคอล่าไปดันเพื่อให้มันหลุด ทรายเราจะไม่ใส่เพราะว่าเรากันเวลาน้องคุกตัวแล้วทรายมันจะไปอุดแผลน้องนะคะ ในกรงก็จะโล่งแบบนี้แหละเนี่ย จะมีแค่ถ้วยอาหาร กับขวดน้ำ ถามว่าบ้านหลบใส่ได้ไหม ใส่ได้ถ้าบ้านหลบมันกว้าง ทางเข้ามันกว้างนะคะ ทำให้น้องไม่สามารถเอาคอล่าไปดันให้หลุดได้ อันนั้นใส่ได้ค่ะ แต่ของพลอยคือมันเป็นอันเล็กไง พลอยก็เลยไม่ได้ใส่ให้น้อง นี่นะคะ น้องก็จะเอาคอล่าไถรองกรงอะค่ะ แล้วมันก็จะเป็นทางที่น้องเดินเหมือนน้องไถนาเลยดูสิ ได้เวลาป้อนยาน้องกันนะคะอันนี้จะเป็นยานะคะนี่จะเป็นวิตามินซีนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นลดปวดลดอักเสบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฆ่าเชื้อ นะคะ น้องกิน3ตัวเลย นะ ถ้าน้องตัวไหนกินยายากนะคะ เราต้องออกแนวบังคับนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะแหย่ ยาไปตรงกระพุ้งแก้มน้องแบบนี้ นี่ อันนี้คือจะเป็นแกนบังคับนะคะ นี่ แล้วก็ฉีดปื๊ดเข้าไปเลย เห็นไหม อันนี้คือน้องกินยายาก
ถ้าตัวไหนที่กินยาง่ายนะคะ ก็คือน้องเขาจะเลียกินยาเองโดยที่เราไม่ต้องป้อนเลยอะค่ะ
เราต้องแหย่ แล้วก็ปล่อยให้น้อง กินอันแรกไปให้หมดปากก่อนสักนิดนึงนะคะ ให้หมดแก้ม ก็ยัดอันที่2ต่อเลย นี่ค่ะ ยัดเป็นแกนบังคับไปเลยค่ะ นี่ เพราะว่าน้องกินยายาก เนี่ยค่ะ อีกอันนึง เหลืออีกอันนึงลูก อันนี้ อันที่3นะคะ สุดท้ายแล้ว นี่นะคะ ก็คือฉีดปื๊ดเดียวไปเลย ก็จะเรียบร้อย ค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็คือณตอนนี้น้องเมษาหายดีแล้ว แผลมีการปิดสนิทนะคะ ไม่ได้มีการอักเสบบวมแดงหรืออะไร แล้วก็น้องน่ารักตรงที่ว่าน้องไม่ได้ยุ่งกับแผลเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานน่ะ จริงๆอ่ะคือหมอนัดวันเสาร์ให้ไปตัดไหม แต่พลอยไม่ได้พาน้องไป เพราะว่าพลอยไม่มีรถนะคะ แล้วก็เมื่อวานอ่ะพลอยกะว่าตอนช่วงเย็นอย่างเงี้ย แฟนกลับมาจาก ทำงาน ก็กะว่าจะพาน้องไปตัดไหม ก็อาจจะเลยวันที่คุณหมอนัดไปวันหนึ่ง แต่จังหวะที่กำลังจะอุ้มตัวน้องออกมาค่ะ น้องแทะไหมเองหมดเลย4ปมที่เหลือ พลอยก็เลยจับตัวดูว่า แล้วน้องกัดแผลด้วยไหม ก็ดูแล้วน้องไม่ได้กัดแผล พลอยก็เลยงั้นก็พ่นสเปรย์นาโนให้น้องนะคะ แล้วก็จัดกรงตามปกติให้น้องเหมือนเดิมเลย สำหรับค่ารักษาของน้องเมษานะคะ รอบแรกที่พลอยพาไปก็คือไปเอ็กซเรย์เพื่อที่จะดูว่ามันมีก้อนเนื้อตรงจุดอื่นเพิ่มเติมในตัวเขาไหม ก็คือไม่มีนะคะ แล้วก็ได้ยากลับมากินเป็นแคลเซียม รอบนั้นพลอยเสียไปทั้งหมด 900 บาทนะคะ ค่าเอ็กซเรย์ประมาณ 500 ค่าบริการของทางคลินิกเนี่ย 200 หรือ 250 เนี่ยแหละ แล้วก็ค่ายาอีกประมาณ 150 นะคะ ก็เป็น 900 แล้วก็ค่าผ่าตัดนะคะพลอยมัดจำไปทั้งหมด 3,000 คุณหมอ คืนมาให้ 700 พลอยไม่แน่ใจว่า700 นั้นน่ะ มันคือค่าอะไร เพราะว่าค่าผ่าตัดมัน 2,500 จริงๆ คือหมอต้องคืนพลอยแค่ 500 พลอยก็ไม่ได้ถาม ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น ค่ามัดจำอะไรหรือเปล่า แล้วก็ค่าฝาก หรือเป็นค่าชดเชยที่คุณหมอเผลอทำน้องตกตอนที่จะใส่คอล่าเพราะว่าน้องหันไปกัดคุณหมอนะคะ รวม 2,500 กับ 900 นะคะ น้องเมษาค่าผ่าตัดทั้งหมดรวมทั้งหมด 3,400 บาทนะคะพลอยพาน้องไปผ่าที่ขวัญคำก็คือจะอยู่ใกล้บ้านพลอยที่สุดอยู่ตรงห้าแยกวัชรพลนะคะ ทีนี้ก็ฝากนะคะ คนที่เลี้ยงน้องอะค่ะอยากให้สำรองตรงนี้นะคะ หรืออย่างน้อยค่ะ เราสำรองสักครึ่งหนึ่งแล้วลองถามคุณหมอดูก่อนนะคะ ว่าการที่น้องเป็นแบบนี้ค่ารักษาประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็หาเพิ่มได้นะคะ แต่ส่วนตัวพลอยเนี่ยพลอยตอนนั้นพลอยมีสำรองอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ซึ่งพลอยก็ใช้วิธีการขายของไม่ได้แบบขอระดมทุนเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีคนที่ใจดีนะคะ เขาไม่รับของแต่ขอช่วยเหลืออันนี้พลอยก็ขอบคุณไว้นะคะ รับน้ำใจตรงนี้ไว้ ทีนี้ก็ จะพยายามนะคะ ดูแลน้องให้ดีกว่าเดิม จะไม่ให้น้องป่วยอีก เพราะว่าเราเองคนเลี้ยงอะค่ะ เราก็กระเป๋าแป้เหมือนกันนะ ถ้าน้องป่วยขึ้นมาทีนึงก็คือไม่ได้ถูกเลยนะคะ ค่ารักษาสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะหมาแมวหรือสัตว์ชนิดอื่นก็คือไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนถ้าน้องป่วยขึ้นมานะคะ ก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้ให้กับคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วยังเลี้ยงเขาแบบตามมีตามเกิด แบบไม่มีงบไม่มีตังค์อยากฝากตรงนี้ไว้นะคะ ว่าถ้าน้องป่วยขึ้นมานะคะ ค่ารักษาไม่มีต่ำกว่า 1,000 บาทแน่นอนค่ะ